เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าณตอนนี้ทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่มีสถิติการเสียประตูน้อยที่สุด ผมเชื่อว่าพวกคุณทายไม่ถูกหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันก็คือทีมกูนี่แหละ หลังจากที่เราเริ่มต้นคลิปด้วยความทุรนทุรายกระเสือกกระสนกันมานานนะ part นี้เรามาเริ่มด้วยเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่านะครับ ผมพาทุกคนมาดูสถิติตรงนี้นิดนึงเว้ย คือผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแมนยูของพวกเรานั้นเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกนะตอนนี้นะครับ โดยเสียไปแค่ แปด ประตู เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นทีมเดียวเลยนะที่เสียประตูด้วยเลขหลักเดียวนะครับผม โอ้ก็ไม่น่าเชื่อนะ แต่ก็นั่นแหละซีรีส์นี้มันมีอะไรน่าเชื่อบ้างดีกว่า ตอนเนี้ยความมั่นใจของลุงบูนนี่มาเต็มมากนะครับ สังเกตได้จากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยโอ้โหจังหวะออกไปตัดบอลนี่คือเฉียบขาดนะครับผม ซึ่งเรื่องเนี้ยต้องยกเครดิตให้ใครรู้ป่ะทุกคน บ๊อบบาร์เบอร์ครับ เพราะหลังจากที่ลุงบูนเผชิญกับช่วงเวลาอันเลวร้ายช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยลุงแกก็ไปขอคำปรึกษาจากบาร์เบอร์แหละครับผม ในฐานะที่เขาก็เป็นคนที่ผ่านอะไรแย่ๆแบบนี้มาก่อนนะครับ สมัยมาอยู่อาร์เซนอล part แรกๆนี่คือโอ้โหคนด่ากันชิบหาย พอบ๊อบบาร์เบอร์ได้ยินแบบนั้นก็เลยแนะนำลุงบูนไปว่าเรื่องแบบเนี้ยมันต้องเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนครับทุกคน ลุงบูนพอได้ยินคำพูดนี้นี่บอกเลยว่าโอ้โหแววตาลุกวาวเลยนะครับ ซึ่งบ๊อบบาร์เบอร์ก็พูดต่อทันทีเลยนะครับผมว่าเรื่องแรกที่ลุงบูนจะต้องเปลี่ยนเนี่ยก็คือทรงผมครับ แต่ว่าลุงไม่มีผมไงก็เลยไว้หนวดแทนนะครับผม บอกเลยว่าน้ำยาปลูกขนรุ่นนี้ดีจริงเพราะใช้กันตั้งแต่บ๊อบบานาน่าแล้วแล้วก็บอกต่อบาร์เบอร์แล้วบาร์เบอร์ก็บอกต่อลุงบูนนะครับฟังดูแล้วตระกูลนี้ดูเป็นครอบครัวอบอุ่นเนาะแต่ผมจะบอกว่าเกมหน้าต้องซัดกันแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอหลังจากเจออาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้เดี๋ยวมีเกมเจอซิตี้ด้วยแหละครับผมนี่เป็น part แรกเลยนะที่เราจะเจอทั้งสุดยอดนักถล่มประตูและสุดยอดนักป้องกันประตูนะครับเพราะงั้นวันนี้ผมขอข้ามเกมยูโรป้าลีกนะครับแล้วดูโอ้โหโปรแกรมการแข่งขันเดือนนี้ หนักจัดๆแต่ก็เข้าใจได้นะครับช่วง Boxing Day เนาะและที่สำคัญในวันที่ สิบสี่ ธันวานะครับก่อนเกมเจอซิตี้หนึ่งวันเนี่ยจะเป็นวันเกิดของลุงบูนนะครับผมฝาก Happy Birthday ด้วยอย่างตำแหน่ง top clean sheet เนี่ยเป็นอเดโอนาน่านะครับผม เจ็ด นัด หก clean sheet นะครับส่วนทางด้านบาบูนเนี่ยคิดว่าจะติดเอ้ยติดว่ะลงสนามไป สิบสาม นัดเก็บไปสอง clean sheet นะครับทุกคนในใน part นี้ลุงบูนก็จะมีอายุครบ ห้าสิบ ปีเต็มนะครับพรวันนี้เอาเป็นว่าใครที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอให้คุณแก่ไปแล้วมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็หน้าตาดีเหมือนลุงบูนนะครับผมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเราในวันนี้ครับมาเจออาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ามันแน่นอนครับเกมวันนี้บ๊อบ <laughs> คิดถึงจังเลยผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลเคลียร์เล่นก่อนครับผมบุกจากบนลงล่างนะโทมัสปาเตจอร์จินโยให้มาที่ อ่าเอาเดี๋ยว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 เนยแนวรับมึงเข้ากันหน่อยดิเออโอเคสถานการณ์ของบ๊อบบาบูนตอนนี้ล่าสุดเนี่ยคือก็ตกลงกับสเปอร์ไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็รอจบฤดูกาลเนาะว่าแบบเอ้ยสรุปแล้วจะ ย้ายได้ไหมจริงๆก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับถ้าไม่ติดปัญหาอะไรจุกจิกนะก็คิดว่าน่าจะได้ย้ายไปสเปอร์แน่นอนนะครับแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับแอนโทนีแอนโทนีโดนกวาดครับจังหวะนี้แล้วดาโลขยันเติมมาบูโน่บูโน่ให้ไปที่กานาโชกานาโชจะลากผ่านไปเองเข้าทางขวาไหลมาที่ฮอยลุนฮอยลุนคืนมาที่บูโน่ครับบูโน่ต่อฮอยลุนแล้วจังหวะนี้มีช่องฮอยลุนยิงเรียบร้อยครับผม หนึ่งศูนย์ จากลอสมุนฮอยลุนครับวันนี้เริ่มต้นด้วยความเฉียบคมว่ะทุกคนแล้วฮอยลุนนี่เบอร์สิบสามนะ อาจจะเป็น สิ่งที่บอกเป็นในๆหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยฟอร์มอันย่ำแย่ของพวกเราจะจบที่นัดที่สิบสามเออเพราะอันนี้นัดที่สิบสี่ไงอืมเป็นไงกูก็ กูพูดไปเรื่อย <laughs> บอลทุ่มของอาร์เซนอลครับ บูกายาซาโก้บาร์เบอร์พลิกจังหวะนี้ยังไงเข้าขวาอย่าให้มันยิงโอ้ยเอาแล้วฟรีคิกระยะนี้บ๊อบบาร์เบอร์เป็นคนยิงครับเอ้ยอย่านะ <laughs> อย่านะ ยังไง เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้วน่ะ <laughs> เออ ทำไมตอนกูเล่นมันไม่เห็นยิงดีแบบนี้วะโอกาเต้ฮอยลุนยังไงฮอยลุนให้มาบูโน่บูโน่เอาแล้วช่องนี้สวยมากฮอยลุนลาดบุญฮอยลุนกดเรียบร้อยครับผม สองศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อครับวันนี้เริ่มต้นด้วยความสดชื่นนะครับผมดูครับแต่งซ้ายแล้วกดขวา เฮ้ยบาร์เบอร์ มาเด้ <laughs> โอ้เป็นไงโอ้เซ็งกันดิมึงโอ้แล้วโอ้โหเราอยู่ในเฟรมเดียวกันด้วยรูปนี้แหม ลูกนี้ถือว่าเซฟสวยเลยครับลุงบุญ โอ้ไว้คราวแล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง กานาโช โอ้โห โอ้โหสามศูนย์ครึ่งแรกสามศูนย์สบายแล้วกูแล้วดาวเรนบอลก็เป่าจบครึ่งแรกที่เอมิเรตสเตเดียมครับโอ้โหผมไม่เคยรู้สึกว่าเราออกสตาร์ทได้ดีเท่าเกมนี้เลยนะครึ่งหลังเริ่มครับแมนยูเขี่ยเล่นต่อเลยนะครับผมกานาโชออกซ้ายเติมแล้วไปนั่นแหละครับไตเรลมาเลเซียมาลาเซียมาที่บูโน่บูโน่ต่อฮอยลุนฮอยลุนโอ้โหให้ไปดีจังหวะนี้เราจะเป็นเกมของทางอาร์เซนอลบ้างครับจอร์จินโญ่ทอสซาลากกินเส้นมาจริงๆวันนี้อาร์เซนอลแนวรุกก็ไหลลื่นนะหาช่องอะไรกันดีแต่แบบวันนี้เราดันคมไงเออโทมัส โทมัสปาเตให้ที่โอเดการ์ดครับปาเตเล่นกับโอเดการ์ดสองคนยังไงครับจังหวะนี้โอเดการ์ดมาที่บูกายาซาโก้คืนมาโอเดการ์ดโอเดการ์ด เฮ้ย โอ้โห แม่งยิง คือลูกนี้ต้องชมทั้งคนให้ทั้งคนยิงเลยครับโอ้สมราคากองหน้าระดับบอลลงดอร์เลเวลนะครับดูครับจับปุ๊บแม่งยังไม่ทันเงยหน้ามองประตูเลยยิงแล้วอาร์เซนอลตีไข่แตกได้เร็วเลยนะครับผมโอ้โหมาได้ตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังแบบนี้ไม่แน่นะเกมวันนี้เพราะฉะนั้นฝังได้ฝังกานาโชโยฮะ โยไปไหนวะน่ะ เอ้า เดี๋ยว แล้วอาร์เซนอลได้เล่นแบบดื้อๆเลยครับจังหวะนี้โอเดการ์ดให้มาที่โทมัสปาเตจอร์จินโญ่ครับข้างหน้ามีบาร์เบอร์หาช่องอยู่คือไปที่โอเดการ์ด ยังไงโอเดการ์ดจอร์จินโญ่ครับจอร์จินโญ่ยังไม่ให้จังหวะนี้โอเดการ์ดโอเดการ์ดจะแทงหรือเปล่านั่นไงมาอีกแล้ว เนี่ย ตอนที่แล้วก็มันก็หลุดมาอย่างเงี้ยกูก็พยายามจะไปปิดมุมแม่งก็เสือกยิงฉีกขวากูรอบนี้กูพยายามแบบบังทางขวาเลยนะแม่งงัดข้ามหัวนะครับ เนี่ยพยายามบังทางขวาเลย <laughs> อาร์เตต้าถอดปาเตออกส่งดีแคนไลท์ลงมาจอร์จินโญ่ครับมีตัวเลือกมากมาย จะให้ใครโอเดการ์ดดีแคนไลท์โอ้โห บาร์เบอร์บาโอ โอ เฮ้ยคือกูไม่เข้าใจว่ะกูคือกูต้องตัดยังไงวะฮะ สามประตูต่อสามครับทุกคนเอาเดี๋ยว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 เอาทำไมบาร์เบอร์ที่มานั่งสำรองมีบาร์เบอร์แล้วแล้วในสนามก็บาร์เบอร์หรือมัน bug วะ <laughs> หรือยังไง ฮอยลุน ออกซ้ายกันนะโชอย่าทำแบบแรดฟอร์ดนะลูกให้เออเรียบร้อย โอโก สี่ประตูต่อสามเอมิเรตสเตเดียมเงียบกิ๊บนะครับวันนี้ <laughs> กว่าจะได้แต่ละลูกดูครับ แต่ตามที่สัญญาเลยคือถ้าทีมเรายิงได้แบบเนี้ยถ้าแนวรุกเราทำประตูได้แบบเนี้ยไอ้เรื่องป้องกันประตูไม่ต้องห่วงกูอาจจะมีเสียบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายกูพาทีมชนะได้ฮอยลุนออกครับเอาเซอร์ซี่ลงมาเดี๋ยวนะ <laughs> มันเล่นดีเปลี่ยนออก <laughs> อ่ะเดี๋ยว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 มึงใครเนี่ยทำไมอาร์เซนอลมีบ๊อบบาร์เบอร์สองคนวะแล้วหน้าไม่ค่อยเหมือนกันด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกู อะไรวะเนี่ย <laughs> ถ้าว่าตอนนี้ในสนามมีบ๊อบบาร์เบอร์สองคนนะครับผมคนเดียวกูก็เหนื่อยละนะบาร์เบอร์ <laughs> ไอ้เหี้ยมาไงวะอันนี้กูไม่รู้จริงๆนะเออสงสัยสร้างสร้างเยอะจนหลอนนะครับผมบาร์เบอร์ให้มาบาร์เบอร์อีกทีนึงยังไงครับบาร์เบอร์ <laughs> โอเดกาดบาร์เบอร์งัดมาแล้วโขกตั้งไปที่บาร์เบอร์ริมเส้น บาร์เบอร์ริมเส้นให้มาบาร์เบอร์หน้าเป้าบาร์เบอร์หน้าเป้ายิงติดเซฟบาบูนครับเปลี่ยนใครอีกมีบาร์เบอร์อีกไหม <laughs> ไอ้อะกูทำไม่เป็นคอกเลยเหรอผู้ตัดสินดาเลนบอลทดให้สี่นาทีนะครับผมโอ้ยทดนานแท้ดีแคนไลท์ให้มาบูกายาซาโกมีบาร์เบอร์ทำทางมาแล้วยังไงข้างในกรอบโอเคสวยลีเดอร์เลิฟสาดทิ้งไปก่อน โอ้ยแล้วไม่ได้ด้วยซาลิบาเก็บกินดีแคนไลท์ให้มาที่โอเดกาดครับมาตินมาตินโอเดกาดมาที่บ๊อบสวยครับเดลิกยังไงหนึ่งนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยตอนนี้ดึงดึงเลยดึงไปเลยคาราโชยังไงโอเค แล้วก็จบเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับกลายเป็นว่าแมนยูเอาชนะอาร์เซนอลเจ้าบ้านไม่ได้สี่ประตูต่อสามนะครับผมจากแฮตทริกของลาสมุทฮอยลุนแล้วก็อีกลูกหนึ่งจากบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับโอ้โหวันนี้ลูกบูนอาจจะมีพลาดเยอะหน่อยแต่ก็ก็ ก็ตามที่สัญญาถ้าพวกมึงยิงกันได้ไอ้เรื่องหลังบ้านไม่ต้องห่วงกูจัดการให้ถือว่าประเดิมได้สวยเลยครับวันนี้โอ้โหการชนะอาร์เซนอลนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับด้วยความฉงนสงสัยนะครับผมก็มาเช็คในอาร์เซนอลแล้วแม่งมีบาร์เบอร์แค่ตัวเดียวสรุปว่าไอ้ตัวที่เราเห็นอีกตัวหนึ่งแม่งอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างเพราะว่ากูจะสร้างบ๊อบบาร์เบอร์ไปทำไมสองตัวในทีมเดียวมึงนึกออกใช่ไหม <laughs> แล้ว part ที่แล้วแม่งโอ้โหยังปั่นเลยมันมีเรื่องหนึ่งผมฮามากจำได้ป่ะตอนที่แล้วลุงบูนฟอร์มไม่ดีเนาะก็เลยโพสต์ระบายลงโซเชียลนะครับว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่ความผิดกูแผนเทนฮากมันส้นตีนอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ป่ะซึ่งเรื่องเนี้ยเอเจนต์ของเราก็แอบแซบเหมือนกันนะนางบอกว่าไอสิ่งที่เราโพสต์อ่ะมันเผ็ดมากเลยอะ <laughs> ชอบชอบชอบแต่ว่าบอสอาจจะไม่ค่อยชอบนะแล้วผมเพิ่งเห็นว่าก่อนที่ผมจะโพสต์อ่ะเอเจนต์ก็เตือนเราแล้วนะว่าแบบเฮ้ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสำหรับเอริกเทนฮากอะเนาะแนะนำว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรดีกว่าเดี๋ยวมันจะแย่ไปกว่าเดิมแต่พอกูโพสต์มึงมากดไลค์ <laughs> หลังเก็บสามแต้มจากเอมิเรตสเตเดียมมาได้ทำให้ตอนนี้ตารางคะแนนของเราโอ้โหขยับจากแปดมาหกเลยนะครับผมตอนนี้เชลซีกับอาร์เซนอลอยู่ใต้ตีนเราแล้วนะครับทั้งพ่อทั้งลูกแต่เรายังตามหลังสเปอร์อยู่เล็กน้อยนะครับโอ้โหแต่ว่าเอเวอร์ตันแม่งมามาไงวะเนี่ย สามสี่ ภาคหลังสุดของเกมเนี่ยคือเอเวอร์ตันลุ้นตกชั้นทุกปีนะครับเรียกง่ายๆคือตั้งแต่น้าสันติวางมือกับเอเวอร์ตันอ่ะคือเอเวอร์ตันแม่งอยู่โซนท้ายตารางตลอดมีเซฟกูนี่แหละนะเซฟบาบูนแม่งคือไม่ <laughs> หาเหตุผลไม่ได้หรอกงั้นเรามาดูในส่วนของอ่าโซนตกชั้นหน่อยสิว่า จะเห่าอะไรกันนักหนาวะมาลุยเกมที่สองกันเลยครับผมวันนี้เราเปิดบ้านรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับหวังว่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะฟอเรสต์ไม่น่ามีอะไรจังหวะนี้ให้มาอุ้ยแล้วการาโชลอยเอ้ายังไงแอนโทนีแอนยิงโก บรูโน่เฟอร์นันเดสครับโอ้โหวันนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับทีมกูโอ้แฟนบอลที่สะใจเลยครับผม <laughs> หลังจากที่ฝืดมาอย่างนมนานนะโอ้ต้องชมแอนโทนีครับไหลมาแล้วบรูโน่กดด้วยขวาลูกนี้ ซุกก้นตะข่ายไปผมว่าแบบนี้ดีนะเว้ยคือฝั่งเราก็พยายามยิงประตูฝั่งมันก็เจาะมาง่ายเราก็ได้เซฟด้วยนะครับผมโอเค คอร์เนอร์แบบนี้ก็โดนสิครับ โอ้กูอยู่ไหนวะครับโอ้ โอ้ชิบหายละชิบหายแล้วลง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 โอ้เอ้ยได้อยู่ได้อยู่สักหน่อยแล้วกันไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะ เอ้ยแล้วมึงให้กูทำไมเนี่ยโอ้โหกูเลี้ยงบอลเป็นที่ไหนล่ะกลับบ้านเลยกู <laughs> เอาแล้วฮอยลุนโอ้โห super save ครับ กาลาโชครับ ต้องงี้ดิวะเข้าทำหลากหลายเออเปิดมงนี่นี่ คือตั้งแต่เล่นมาผมเพิ่งเห็นทีมผมมงเข้านะ <laughs> เออโอ้โหฮอยลุนสวยจัดครับลูกนี้ฟอร์มกระฉูดดีจริงๆครับผมชอบนะสกอร์สูงแบบเนี้ยแค่แบบอาจจะพากเหนื่อยนิดนึง <laughs> เอาแล้วยังไงมาอีกแล้วคิดไว้โอ้ย มาดิ มึงจะหมุนทำจบครึ่งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมาต่อครึ่งหลังเลยแล้วกันเจมส์วอร์ดเผาโดนอุกเต้แย่งไปโอ้ยตรงกลางวันนี้เราเล่นดีว่ะทางฟอเรสต์นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมดาโล ดีโก้ดาโลเติมมาไหลโอ้โหให้ไม่ดีครับจังหวะนี้แล้วจะสวนเร็วเลยครับฟอเรสฟอเรสโอ้ยวูดยังไงเกมสวนไม่ค่อยน่ากลัวหรอกเพราะว่าหน้าเขาไม่ค่อยเร็วเว้ยเออสบายๆครับเกมนี้อย่าบอกนะว่าเทนฮากจะเซตเกมรับแล้วเอ้ยเพิ่งนาทีห้า ห้าสิบหกอยู่เลยนะ บุกไปก่อนดีไหมนะ ยังไงจังหวะนี้แนวรับแมนยูยังอยู่ครบสบายใจได้ครับเดลิกให้กานาโชกานาโชไปที่บรูโน่บรูโน่เฟอร์นันเดสลากไปเองกานาโชให้ตรงกลางที่พาโลวิชครับฮอยลุนแอนโทนียังไงยิงไม่เป็นอยู่แล้วตัวนี้จ่ายอย่างเดียวให้ฮอยลุนกดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผม สามศูนย์ ครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้โหเกือบพุ่งไปก่อนแล้วนะดีที่บอลมันมาแล้วแบบยังไม่ได้พุ่งนะครับผมถ้าเกมจบลงด้วยสกอร์นี้นี่เท่ากับว่านี่จะเป็น clean sheet แรกในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยหรือเปล่าเนี่ยที่เราลงเป็นตัวจริงนะครับผมโอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้อะเดี๋ยวเอ้ยชิบหายแล้วเจมส์บอลพาวยิงฟรีคิก เมมเลยกูเมมเลย โอ้โหถ้าข้ามกำแพงกูว่าโค้งเสียบแน่ๆดูจากวิธีบอลแล้วยังได้ครับยังไง ตรงกลางของฟอเรสฟอเรสโอเค โอ้ยเอ้ย ตักออกมา เหี้ยอะไรเนี่ยเตะทิ้ง โอ้เกือบไป เอ้ย เอ้ย อย่านะขอกินชิ้นในบ้านครั้งแรก ขอเถอะอย่ารับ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 โอเค แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูชนะไปได้ สามศูนย์ แบบสบายๆนะครับผมโอ้โหยอดรุกดีรับก็ดีไปด้วยนะครับผมเออโอ้แต่เกมหน้าเจอซิตี้นะไม่รู้ว่าไหวไม่รู้แต่ความมั่นใจมาแล้ว Team of the Week สัปดาห์นี้โอ้โหแมนยูติดไปสามคนนะครับโอ้อะไรอ่ะไม่มีชื่อกูได้ไงโอ้โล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 อีกสองวันก่อนไปเจอแมนซิตี้ครับอืออุ้ยวันเกิดบาบูนเฮ้ยมันมี birthday ให้ด้วยว่ะไหนดูซิทำอะไรได้บ้างจัดปาร์ตี้แล้วกันเพราะว่ามันได้ค่า Maverick ที่เราต้องการนะครับอ่ะเพิ่มมาเท่าไหร่สามสี่สิบเอเย่นก็ส่งข้อความมา happy birthday แล้วครับผมไม่รู้ว่าลุงจะมี plan อะไรยังไงนะแต่ว่าหนูก็ขอให้ลุงมีช่วงเวลาที่ดีนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยมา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 ปาร์ตี้บ้านลุงมากูชอบตั้งแต่ เรื่องโพสเทนฮากแล้ว <laughs> skill point เจ็ดแต้มเนี่ยผมขอไปใส่เรื่องความเร็วนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าจังหวะออกไปตัดอ่ะมันมันช้าลงชัดเจนแล้วก็เงินตอนนี้ที่เหลืออยู่ ห้าแสนกว่าเนี่ยลงทุนหน่อยดีกว่าไหนๆก็อยู่กินที่อังกฤษมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมว่าผมหาทำเลดีๆเปิดร้านลาบให้ลุงแถวๆนี้ดีกว่าคนอังกฤษชอบกินลาบไหมไม่รู้แต่กูชอบทำยังไม่ขยายสาขานะเอาร้านเดียวก่อนนะครับผมสี่สิบห้าวันธุรกิจนี้ความเสี่ยงระดับปานกลางนะครับผมแต่ถ้าสำเร็จเนี่ยก็ได้กำไรเกือบแสนเลยนะต่อเดือนนะครับผมเรียกได้ว่ามันจะได้มาจุนเจือกับค่านมค่าเหนื่อยเราด้วยแต่เอาจริงถือว่าลุงบูนนี่เป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยเยอะแล้วนะถ้าเทียบกับบาร์บี้บาร์บี้ดีกว่าจะมีเงิน ห้าแสนแรกนี่โอ้โหนัดส่งท้ายวันนี้เรามาทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับผมมาให้มารู้กันไปนะครับฝั่งตรงข้ามเราที่ยืนจังก้าอยู่นั่นน่ะคือบ๊อบบาเบียลูกชายเรานะครับผมโอ้โหมาจะได้รู้กันว่าใครแน่กว่าใครบอลริมเส้นของทางฟิลโฟเดนครับโฟเดนจะเจอกับคาซิมิโร่โฟเดนโดนรุมสองอยู่แต่ว่าโอ้ผ่านไปได้ง่ายฮาแลนด์เดี๋ยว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 มาเร็วจังเออร์ลิงให้มายิงติดบล็อกครับผมแต่ว่ายังเป็นการครองบอลของทางซิตี้ กีลิชกีกีคืนมาเควินเดอะบอยปัดได้ครับเฮ้ยเดอะบอยโอ้โหเดอะบอยปั๊มไปได้จังหวะนี้แล้วจะเป็นทางโฟเดนครับให้มาชิบหายแล้วฮาแลนด์ชิบหายแล้วโอ้ มึงเมาค้างเหรอกิริ <laughs> ยิงหลุดกรอบเฉยเลยครับลูกนี้โอ้น่าผิดหวังเหลือเกินครับ โอ้ดูดิ <laughs> เป็นไงหันหลังกูยังเซฟได้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมึงปล่อยหลุดมาง่ายโพดเอ้ยหูเดลิกอ่านขาดครับจังหวะนี้โอ้ฮาเล่นไปช้าครับ แอนโทนีแอนโทนีวิ่งหน่อยเหอะมึงใจคอมโอ้โห แล้วเป็นเกมของทางซิตี้เลยครับกุโดกันยกมาที่กิริชครับแจ็คกิริชมาที่เดอะบอยเควินเดอะบอยคืนไปกิริชครับกิริชมาฮาแลนด์ฮาแลนด์ใช้ความโอ้ยเหลี่ยมซ้ายมาโฟเดนโฟเดนเดอะบอยปัดได้ครับโอ้โห ก่อนจบครึ่งแรกถ้าขึ้นนำได้จะสวยมากกานาโชไหลไหลเปล่าเลือกมาลาเซียครับ มาลาเซียคืนกานาโชกานาโชให้อูกาเต้มาเรโออูกาเต้ชะลอก่อนนะบอลเทนฮากเน้นชัวร์อยู่แล้วเออให้มันจบครึ่งแรกไปก่อนก็ได้อันนั้นไงเอ้ยเอาเอาไม่ได้เอา โก ราสมุสฮอยลุนโอ้ลูกนี้ถือว่าสำคัญกับเกมมากนะครับผมมาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกแบบนี้โอ้โหลูบูน <laughs> ลูบูนแกวิ่งมาไวจัดดูครับโอ้โหไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือครับรัดมุสฮอยลุน จดจ่อแบบนี้บาเบียก็บาเบียเลยครับขนมาทั้งลังก็ไม่ไหวอ่ะเหลือจะเชื่อครับว่าตอนนี้เรากำลังนำอยู่นะครับทุกคนเฮ้ยรักษาสกอร์ให้ได้เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับผมมาถึงได้ corner เลยเว้ยโยนมา โอ้โหมึงไม่มีแรงโยนกันหรือไงมันมันไม่เคยถึงหัวกูสักทีเนี่ย เอาเอาอะไรอะไรอะไรลุงบุญ <laughs> ลื่นเฉยโอ้เสียฟอร์หมดกลับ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 เอ้ยมาดิหาเล่นวิ่งแข่งกูเปล่าชิบหายไอ้ยา โอ้ยเวนเอ้ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมว่านะนอกจากค่า speed แล้วเนี่ยไอ้ค่าหม่งบอลก็จำเป็นเว้ยเออเวลาขึ้นไปจะได้แบบได้ลุ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย speed ผมว่าควรเต็มไว้พอมันไม่เต็มเนี่ยเห็นปะจากที่เราเคยวิ่งลงมาทันเนี่ยเวลาขึ้นไปหม่งกลายเป็นว่าไม่ทันนะครับผม เราก็โดนยิงไปแบบ <laughs> บูโน่เฟอร์นันเดสข้างหน้ามีเซิร์กเซ่ฉีกไปบูโน่บูโน่เงียบเหงาเหลือเกินไม่รู้จะส่งให้ใครคืนไปที่เซิร์กเซ่เอ้าจังหวะนี้แนวรับเสียหลักเซิร์กเซ่ยิงให้ได้ยิงให้ได้ยิงดิโอ้โหแม่งสากอย่างกับชีวิตจริงไอ้เอ้ย โอ้ยมันมีพื้นที่มีเวลาขนาดนั้นน่ะ โอ้อ่าเดี๋ยวกูยิงให้ดูมากูต้องยิงให้ดูใช่ไหมอ่ะโยนมาเดี๋ยวกูจะบ่งให้เด็กมันดู โอ้โหดูมึงโยน ยังไงเฮ้ยยังได้เนี่ย ได้ไหม กูเสี่ยงดีไหมเนี่ยหรือว่ากูควรกลับที่ผายแล้วบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนเดี๋ยวบอลล่ะ เอาอยู่นี่ <laughs> บังคับคนก็เหนื่อยแล้วกูต้องบังคับมุมกล้องอีกคาซิมิโร่ ยังไงครับแรดฟอร์ดไอ้เหี้ยอะดรีนาลีนมันมาว่ะอะดรีนาลีนมันมาขอหน่อยแล้วกัน แทง แทงดิเออมาแล้วไอ้ลูกช้า โอ้โหเอ้ยโดนไลน์แมนห้ามไว้ไม่ทำบาปนะครับผม เกือบจะเล่นลูกชายตัวเองแล้วจังหวะนี้ เข้าสู่ช่วงสิบนาทีก่อนทดเวลาแล้วนะครับแล้วแมนยูมาได้ฟรีคิกเอ้ย แดงเลยเหรอโอ้โหบาเบีย <laughs> หน้าแกดุจัด <laughs> หน้าอย่างเข้มนะครับผมโอ้แต่ลูกนี้ต้องดูภาพช้าครับแดงเลยเหรอวะ เฮ้ย ดีมากฟรีคิกระยะนี้บูโน่ต้องยิงครับอย่าให้ต้องถึงมือกูเลยนะบูโน่เข้าไปยิงลูกนี้ โอ้เข้าข้างตาข่ายกูก็นึกว่าเข้าอุ้ยเทนฮากเปลี่ยนสามตัวรวดเลยนะครับผมเอ้ยเอาว่ะคือมึงจะเอาแต้มเดียวใช่ปะก็ถือว่าไม่มีปัญหานะแต้มเดียวจากอิติฮัดผมว่าเหมือนสามแต้มอ่ะเออสองนาทีผ่านครับเข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยดึงดึงเฮีย โอ้ย yes มา หนึ่งแต้มในอิติฮัดสเตเดียมครับโอ้โหสะใจที่สะใจเพราะว่าปกติลูกเมื่อกี้ผมโดนนะที่ผ่านมาคือโดนตลอดแต่รอบนี้ข้ามคานครับโอ้โหแล้วคือพุ่งไปไม่ทันแล้วด้วยนะครับผมเอาหนึ่งแต้มครับอุ้ยวันนี้ไม่ไม่แพ้ว่ะวันนี้ไม่แพ้นะทุกคนแมนซิตี้หนึ่งหนึ่งแมนยูนะครับผมโอ้ future look bright เฮ้ยอนาคตสดใสอย่างนั้นเหรอหมายถึงอนาคตใครครับไอที่ว่าสดใสนี่คือหมายถึงเทนฮากเป๊ปหรือลุงบูนหรือหมายถึงออฟตัส edition ใหม่กันนะโอ้โหถ้าเรื่องความสดใสนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะช่วงเวลานี้กับคอลเลกชัน Spy Family นะครับผมมีสองรุ่นให้เลือกนะครับเอาใจทั้งสายเท่และสายน่ารักเลยนะครับผมและที่สำคัญสายเท่อย่าลืมนะครับว่ารุ่น Spy Game เนี่ยสามารถเอาไปเล่น Secret Mission ได้ด้วยนะครับผมเพียงแค่ใส่แว่นนี้คุณก็จะเห็นเกมมันแสดงขึ้นมาทันทีแต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับปัญหาไม่อยู่ที่เกมหรือว่าอะไรหรอกปัญหาอยู่ที่ว่าจะสั่งกันทันหรือเปล่านะไอของรอบก่อนอันนี้เพิ่งหมดไปใช่ไหมแล้วก็เพิ่งเติมมาแล้วเพิ่งหมดไปอีกแล้วแล้วรอบล่าสุดเนี่ยผมเหมือนเพิ่งเห็นเขาโพสต์นะว่ารอบใหม่มาแล้วนะครับผมก็ลองไปเช็คกันได้ว่ามาหรือยังสำหรับ Edition Spy Family สุดเท่สุดน่ารักนะครับผมอย่าลืมใช้โค้ด ZEANFIFA ด้วยนะครับคุณจะรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทไหนๆก็เข้าช่วงท้ายแล้วกูใส่แว่นนี้ปิดคลิปเลยแล้วกัน <laughs> อาจจะมืดหน่อยนะครับขอดูตารางคะแนนก่อนเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับอู้อันดับหกว่ะมียี่สิบแปดคะแนนนะครับผมยังตามหลังสเปอร์อยู่สองแต้มนะครับ part หน้าก็จะสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมก็มาลุ้นกันว่าช่วงตลาดมกราเนี่ยบาบูนจะย้ายได้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอีตอนที่ย้ายได้แน่ๆน่ะคือน่าจะเป็นตลาดรอบถัดไปนะครับผมอันนี้ไม่ชัวร์แต่เอาจริงก็เอ๊ะ มีอารมณ์อยากอยู่ต่อเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อแล้วกันอาทิตย์หน้ากูอาจจะกลับมาสภาพเดิมก็ได้